สวัสดีค่ะ ตอนนี้เรากำลังอยู่ที่ร้าน Relax Steak นะคะ และพบกับดิฉัน นางสาวอาทิตยาวัฒนาวารีกุล ชื่อเล่นชื่อ yok กำลังศึกษาอยู่ มหาวิทยาลัยราชภัฏอุดรธานี คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ สาขาภาษาเวียดนามเพื่อธุรกิจการท่องเที่ยวค่ะ และวันนี้ดิฉันจะพาท่านผู้ชมมาทำความรู้จักกับมัคคุเทศก์สาวสวยท่านหนึ่งนะคะ ซึ่งตอนนี้เขาก็รอเราอยู่ที่นี่แล้ว ท่านผู้ชมพร้อมที่จะไปพบกับมัคคุเทศก์สาวสวยท่านนั้นหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วตามดิฉันมาเลยค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่กับพี่ทรายแล้วนะคะ ทรายสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พี่ทรายช่วยแนะนำประวัติของพี่ทรายหน่อยได้ไหมคะ
ค่ะได้นะคะพี่นะคะก็พิชยาพรผาสุขนะคะ ชื่อเล่นพี่ทรายส่วนมากนะคะไม่ว่าจะเป็นลูกทัวร์หรือว่าไกด์มัคคุเทศก์ส่วนมากเขาจะไม่เรียกด้วยชื่อจริงกันนะคะเขาจะเรียกพี่ทรายพี่ทรายนะคะส่วนมากค่ะ
อ๋อ ค่ะ
พี่ ก็จบนะคะการศึกษาตั้งแต่อนุบาลจนถึงมัธยมปลายก็ที่สกลเพราะว่าพี่เป็นคนสกลนะคะ
อืม
แล้วก็มาเรียนต่อก็คืออนุปริญญา
ค่ะ
ที่มราชภัฏเรานะคะแต่ก่อนก็ยังเป็น
อ๋อ
วิทยาลัยใช่ไหมคะใช่ค่ะยัง
วิทยาลัยครูใช่ไหมคะ
ยังไม่แก่ขนาดนั้นนะคะยังค่ะยัง
อ๋อ <laughs> ค่ะ
ก็ยังเป็นวิทยาลัยยังไม่เป็นมหาวิทยาลัยนะคะ
อ๋อ
ก็มาเรียนอนุปริญญาพี่จะเป็นรุ่นแรกที่จบการ
ค่ะ
ท่องเที่ยวและการโรงแรมเป็นรุ่นแรกที่เปิดนะคะก็เป็นถือว่าเป็นรุ่นดึกดำบรรพ์นะคะโดยมีอาจารย์แม่นะคะ
ค่ะ
เป็นผู้ บุกเบิกนะคะ
ค่ะ
ในรุ่นของพี่นะคะตอนแรกมีน่าจะประมาณ38จบจริงๆนะคะแค่14คน
โอ
ค่ะ
้
แล้วก็มาต่อ ปริญญาตรีก็ที่ราชภัฏเหมือนกันนะคะ
ค่ะ
พอจบปุ๊บก็เป็นปีแรกอีกเหมือนกันที่ได้มหาวิทยาลัยราชภัฏอุดรธานีนะคะเป็นปีแรกนะคะ
อ๋อ บุกเบิกใช่ไหมคะ
ก็ บุกเบิกค่ะบุกเบิกทั้ง
<laughs>
เอกท่องเที่ยวของอุดรแล้วก็บุกเบิกนะคะมหาวิทยาลัย
อืม
ของ ที่ขึ้นเป็นมหาวิทยาลัยอุดรธานี
ค่ะ
ราชภัฏอุดรธานีใช่ไหมคะ
ค่ะ
อ่า แล้วก็ พอจบปุ๊บในช่วงที่ เรียนนะคะเราก็เก็บเกี่ยวประสบการณ์
ค่ะ
ก็คือไปเป็น staff นะคะของการท่องเที่ยวนั่นแหละก็ของบริษัทต่างๆที่อยู่ในอุดรนะคะแล้วก็
ค่ะ
มีโอกาสก็ขึ้นไกด์มั่งนะคะแต่ในสมัยนั้นน้อยมากที่เขาจะให้ เด็กนักศึกษาขึ้นไกด์แต่ก็มีบางบริษัทที่เขาให้โอกาสให้ขึ้นไกด์ให้พูดก็
ค่ะ
ตีคู่ไปกับไกด์จริงนะคะส่วนมากเราก็เป็น
ค่ะ
staff เพื่อเก็บเกี่ยวประสบการณ์ของเรานะคะพอจบออกมาปุ๊บก็ไม่ใช่ว่าเราจะได้บัตรไกด์เลยกว่าจะได้มาต้องไปอบรมอีกนะคะ
ค่ะ ค่ะ
พอจบปุ๊บ ก็ถ้าพูดถึงก็เป็นไกด์แต่เป็นไกด์ในลักษณะที่ไม่มีบัตร
อืม
ก็ สมัยก่อนเขาก็ไม่ค่อยเข้มเท่าไหร่พอมาททท.เขาเข้มใช่ไหมคะก็ได้ไปอบรมเป็นไกด์จริงๆคือมัคคุเทศก์บัตรบรอนซ์
ค่ะ
บัตรของไกด์มันจะมีอยู่ ถ้าเป็นของมันจะมีบัตรทองแล้วก็บัตรบอลใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะ
สำหรับบัตรทองก็เป็นมัคคุเทศก์ ที่สามารถ นำนักท่องเที่ยวชาวไทยในการ เที่ยวในประเทศไทยทั่วราชอาณาจักรแต่ถ้าเป็นบัตรบอลก็คือสามารถรับต่างชาติได้ด้วยเที่ยวทั้งไทยแล้วก็ต่างประเทศนะคะก็ส่วนของพี่ก็จะเป็นบัตรบอล
ค่ะ อ๋อ ค่ะ อ๋อ
อันนี้คือเป็นประวัติคร่าวๆนะคะ
ค่ะ และสำหรับการเป็นมัคคุเทศก์ของพี่นะคะพี่เจอปัญหาอะไรบ่อยๆมากคะ
ปัญหานะคะ การเป็นมัคคุเทศก์นะคะหรือว่าไกด์นำเที่ยวมันจะเป็นอาชีพที่ท้าทาย
ค่ะ
นะคะอาชีพที่ท้าทายทำไมถึงพูดอย่างนั้นเพราะว่า ปัญหาที่มันเกิดขึ้นมันจะเป็นปัญหาที่ปัจจุบันทันด่วนไม่ใช่ปัญหาที่เราพร้อมที่จะแก้มาก่อนแล้วนะคะแต่มันจะเป็นปัญหาที่เกิดขึ้นณตรงนั้นเวลานั้นอย่างเช่นหนึ่งนะคะถ้าเป็น
ค่ะ
นักท่องเที่ยวชาวไทยเนาะเขาก็จะถ้าเป็นไปส่วนมากของเราเนี่ยมันจะเป็นกรุ๊ปใหญ่ก็คือ
ค่ะ
40-50 เป็นหนึ่งบัสขึ้นไปจะไม่ค่อยมีจอยทัวร์นะคะ
อืม
ลักษณะการจอยทัวร์ก็คือ เป็นการขายแพ็กเกจ
ค่ะ
คนสองคนแล้วก็มาจอยกันหลายๆกลุ่มพอถึงบัสปุ๊บเราก็ออกอย่างเงี้ยอันนี้เขาเรียกว่าจอยทัวร์
คือเอามารวมกันใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อ๋อ
ก็คือนำนักท่องเที่ยวหลายๆคนต่างคนต่างขาย
ค่ะ
แล้วก็นำมารวมกันนะคะแล้วก็ค่อยออกอันนี้คือเขาเรียกจอยทัวร์แต่ถ้าเป็นกรุ๊ปก็คืออย่างเช่นส่วนมากจะเป็นหน่วยงานราชการหรือว่าบริษัทใหญ่ๆ
ค่ะ ค่ะ อา
ที่เขาจะ เหมาทัวร์ใช่ไหมคะเป็นกรุ๊ปเลยก็คือทั้งบัส จะเป็น เฉพาะบริษัทเขาหรือว่าหน่วยงานราชการนั้นๆเป็น
อ๋อ
ไปนะคะ
ค่ะ
ปัญหาส่วนปัญหานะคะมันจะเกิดขึ้นทุกกรุ๊ป มันจะมีตั้งแต่ ถ้าสมมุติว่าเราไปทะเล
ค่ะ
ปัญหาที่เจอบ่อยที่สุดก็คือนักท่องเที่ยวท้องเสียนะคะ ตัวนักท่องเที่ยวท้องเสียเพราะว่าเราต้องเข้าใจว่าเราอยู่ที่ราบสูง
ค่ะ
พอไปเจออาหารซึ่งอาหารทะเลถูกต้องค่ะ
อาหารทะเลใช่ไหมคะอ๋อ
มันมีทั้งสดและไม่สดและทีนี้ท้องของคนเราพอนานๆแล้วเราได้ทานเข้าไปใช่ไหมคะ
ค่ะ
ของแสลงมันก็จะทำให้ท้องเสีย
ใช่
ในท้องเสียแต่ละครั้งไม่ใช่ว่าจะง่ายบางกรุ๊ปจะต้องส่งโรงพยาบาล
อืม
ดึกดื่นเที่ยงคืนยังไงเราก็ต้องดูแลเขา
อยู่ที่สภาพร่างกายของนักท่องเที่ยวอืม
ถูกต้องค่ะนักท่องเที่ยวแต่ละคน
ค่ะ
ค่ะ อันนี้คือจะเจอบ่อยมากนะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งอุบัติเหตุ
อืม
ซึ่งเราจะแจ้งอย่างเราลงสถานที่ท่องเที่ยวแต่ละที่อ่ะ สมมุติเช่นนะคะพี่ยกตัวอย่างว่าเขาวังเนี่ยเรารู้อยู่แล้วว่าลิงมันเยอะ
ค่ะ
ถูกต้องไหมคะเราจะแนะนำนักท่องเที่ยวว่าห้ามซื้อขนม
อืม
ของกินถือขึ้นไปเพราะเขาจะแย่ง แล้วทีนี้
อ๋อ
ลิงที่อยู่ในเขาวัง มันก็จะมี สัตวแพทย์เขาดูแลแต่ไม่ใช่ว่าจะทุกตัวถูกต้องไหมคะถ้ามันกัดเนี่ย
อืมค่ะ
ปัญหาเกิดขึ้นละ
ดูแลไม่ทั่วถึงใช่ไหมคะ
ถูกต้องค่ะแล้วทีนี้พอกัดปุ๊บสิ่งที่เรากลัวก็คือ ตัวที่ลิงตัวที่กัด เขาได้ฉีดวัคซีนไหมเขาได้อะไรไหมเราก็ต้องนำนักท่องเที่ยวคนนั้น
อืม
ไปโรงพยาบาลเพื่อจะ ฉีดยาป้องกันถูกต้องไหมคะนั่นคือปัญหามันเกิดขึ้นละ
อืมค่ะ อืม
คนหนึ่งเป็นใช่ไหมคะแต่อีก40กว่าคนที่อยู่ในบัสมันก็ต้องชะงักมันก็ต้องรอ
ค่ะ
นี่คือปัญหาเพราะว่าไกด์คนหนึ่งบัสหนึ่งบัสจะมีไกด์แค่คนเดียวถ้าไกด์พานักท่องเที่ยวคนที่บาดเจ็บไปโรงพยาบาลแล้วอีก40คนทำไงแล้วจะไปยังไงไปต่อตรงนี้ปัญหาที่เราจะต้องบริหารจัดการเราต้องบริหารจัดการให้ได้
อ๋อ อ๋อ
ว่าเราจะแยกยังไงและเราจะมอบหมายให้ผู้ช่วยเรายังไงจะให้ผู้ช่วยเราอยู่หรือเราจะไปเราก็ต้อง
อ๋อ
ดูว่า ตัว นักท่องเที่ยวที่ได้รับบาดเจ็บเขาอาการหนักไหม
อืม
ถ้าเขาอาการหนักเราต้องเป็นคนอยู่และให้สตาฟเป็นคน นำนักท่องเที่ยวที่เหลือไปเที่ยวในจุดต่อไปแทนเราก่อนในลักษณะประมาณนี้นะคะแล้วก็พวกเรื่องห้องเรื่องอะไร
ค่ะ
มันมีมาให้เราแก้เหมือนกับในบทเรียนใช่ไหมคะ
ค่ะ
อย่างในบทเรียนที่เราเรียนเนี่ย อาจารย์เขายังให้โจทย์เรามาแต่ตรงนี้
ค่ะแล้วให้เรากลับไปทำที่บ้านได้ <chuckles>
ถูกต้องมีเวลาคิดแต่อันนี้ไม่ใช่คุณจะต้องคิดเดี๋ยวนั้นทำเดี๋ยวนั้นและต้องตัดสินใจให้มันถูกต้อง
อืม อืม
สิ่งที่ดีที่สุดให้กับลูกค้า
ค่ะ
ประมาณนี้ค่ะ
แล้วพี่ทรายเคยเจอเหตุการณ์ที่นักท่องเที่ยวมาช้าไหมคะ
อ๋ออันนี้ประจำค่ะโดยเฉพาะนะคะโดยเฉพาะก็คือ แหล่งช้อปปิ้งนะคะ
อืม
เราก็รู้ๆกันอยู่ว่านักท่องเที่ยวชาวไทยกับการช้อปปิ้งมันเป็นยังไงนะคะ
<chuckles> ของคู่กันเลยนะคะ <chuckles>
ไม่ว่าจะเป็น ไปต่างประเทศหรือว่าในไทย
ค่ะ
นักท่องเที่ยวทุกท่านนะคะจะชอบมากชอบเป็นชีวิตจิตใจนะคะค่ะ
อ๋อ <chuckles> ค่ะ ช็อปเพลินใช่ไหมคะเลยมาช้า
ใช่ค่ะ ชอบเพลินเลยมาใช่
แล้วมีวิธีการเตือนลูกค้าไงคะเพื่อไม่ให้ลูกค้าอายอะค่ะ
ส่วนมากนะคะปัญหานี้ที่เจอจะเป็นกรุ๊ป ที่เขาเช่าเหมา
อืม
เป็นกรุ๊ปแต่ถ้าจอยทัวร์จะไม่ค่อยเจอเท่าไหร่นะคะเพราะว่าอย่างการจอยทัวร์ทุกคนจะรักษาเวลาเป็นอย่างดีเพราะว่า
อืมเพราะเกรงใจใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะเกรงใจแต่ละมันเขาไม่ได้สนิทกันใช่ไหมคะทุกคนจะดูเวลาทุกคนจะดูเวลา
อ๋อ อ๋อค่ะ อืม
พยายามเป๊ะที่สุด late ก็ไม่เยอะแบบพออภัยได้นะคะแต่ส่วนปัญหาตัวนี้ก็คือกรุ๊ปที่เขาอยู่ด้วยกันมาตลอดคือเป็นหน่วยงานเดียวกัน
ค่ะ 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 ค่ะ
คนที่ช้าเธอก็จะช้าอยู่อย่างนั้นแหละค่ะอันนี้
<chuckles>
ไม่ใช่ว่านินทาลูกค้าหรือว่าลูกทัวร์นะคะอันนี้มันเป็นความจริงคนที่
<chuckles> ไม่ได้นินทาเลยนะคะ <laughs> ค่ะ
ไม่ได้นินทาค่ะไม่ได้นินทานะคะ คนที่ช้าเธอก็ช้าอยู่อย่างนั้น
ค่ะ
มีทางที่เราจะแก้อันนี้คือเป็นเทคนิคของแต่ละคนนะคะแต่ในการที่เราจะเตือนเขาเราก็ต้องเตือนในลักษณะไม่ใช่ว่าเป็นการเตือนแบบจริงจัง
ค่ะ
ถ้าพูดกันในภาษาบ้านเราเนาะมันก็เหมือนกับลักษณะที่ว่าเจ๊กหยิกแกมหยอก
ค่ะ
นะคะอย่างของพี่ที่ใช้เทคนิคนะคะพี่ก็จะมีครั้งแรกที่เขามาเราก็จะบอกว่า แหล่งต่อไปสถานที่ท่องเที่ยวต่อไปจะเป็นที่ช้อปปิ้งนะคะ
ค่ะ
แล้วเราก็ให้เวลาถูกไหมคะสมมุติว่าเราไปถึงบ่ายโมงเราให้เวลาเขาช็อปเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ขั้นต่ำ อาจจะต้องบอกว่าขั้นต่ำก่อนสมมุตินะคะเราให้เวลา45นาที
ขั้นต่ำ <chuckles> ค่ะ
แต่จะต้อง late เรามีแต่เวลาของเราอะเราให้เขา45แต่เรารู้แล้วว่าเวลาจริงๆที่ให้ไว้คือ1ชั่วโมงเป็นไป
ต้องเลตแน่นอน
ต้อง late แน่นอน
อ๋อ
ก็คือถ้าเกินบางทีบางคนเขาเดินเพลินเขาช็อปเพลิน1 ชั่วโมงเนี่ยมันเกินถูกต้องไหมคะพอเกินปุ๊บเขาไม่รู้ตัว
ค่ะ ค่ะ
staff ก็วิ่งตามหาบางทีตามหาแล้วไม่เจอใช่ไหมคะ
ค่ะ
พอมาถึงรถเราจะต้องทำยังไงใช่ไหมคะเราก็จะให้เพื่อนๆที่อยู่ในรถปรบมือให้นะคะปรบมือเป็นการต้อนรับนะคะเป็นการต้อนรับที่
อ๋อมือ <laughs>
คุณเป็นคนสุดท้ายขึ้นบัสนะคะ
<laughs> ค่ะ
และเราจะดูเวลาและเราก็จะมาโหวตกันอีกทีว่าสำหรับท่านผู้มีเกียรตินะคะที่ขึ้นช้าเราจะทำยังไงกับเขาดีเราก็จะโหวตในบัสนะคะเราจะแจ้งเลยว่าซอฟๆนะคะอาจจะให้มาร้องเพลงหรือว่าเล่านิทานหรือว่าอะไรนะคะ
<chuckles> ค่ะ ค่ะ อ๋อ เป็นการลงโทษใช่ไหมคะ <chuckles>
เป็นการลงโทษนะคะแต่พอเสร็จปุ๊บเราก็จะมีการพูดนะคะว่าแหล่งที่2ที่3ถ้าสมมุติว่าท่านไหนมาช้า นะคะ เราก็จะมีมาตรการในการลงโทษที่หนักขึ้นไปเรื่อยๆใช่ไหมคะ
อ๋อ
อย่างเช่นเป็นการเล่นเกมถูกไหมคะ
ค่ะ
เล่นเกมแต่ไม่ใช่ว่าเกม soft เกมที่ค่อนข้างที่จะหนักเกมค่อนข้างที่จะฮานะคะ เราก็จะเอา staff กับไกด์ทำให้ดูก่อนว่าโอเคนะจุดต่อไปถ้าสมมุติว่าคุณมาช้าอยู่
ค่ะ
คุณจะเจออย่างนี้และ
อ๋อ
เรายังให้โอกาสคุณ สมมุติว่าอาจจะเป็นเมียงูเล่นเมียงูกันในบัสอย่างเงี้ยถูกไหมคะถ้าเป็นผู้ชายเขาก็คงชอบถูกไหมแต่ถ้าเป็นผู้หญิงเขาจะอายและเราจะต้องบอกว่าคนที่จะเป็น
อ๋อ <chuckles> ค่ะ ค่ะ
เมียงูใช่ไหมคะแต่คนที่เป็นเสา
ค่ะ
ถ้าเป็นผู้หญิงมาช้า ก็จะต้องให้ผู้ชายเป็นเสาถูกไหมคะ
อ๋อค่ะ
แต่ถ้าผู้ชายมาช้านะคะก็ต้องให้ผู้หญิงเป็นเสาในลักษณะนี้และทีนี้เดี๋ยวเขากระตุ้นกันเอง
อืม เขาอายไม่กล้าทำ
เขาจะไม่กล้าทำนะคะเพราะว่า
<chuckles>
เวลาที่ไกด์กับ staff แสดงเป็นตัวอย่างครั้งแรกใช่ไหมคะเราจะใส่
ค่ะ
feeling กันเต็มที่เพราะว่าเราไม่อายกันอยู่แล้วเราเป็นทีมงานเดียวกันเราสามารถเล่นกันได้ถูกต้องไหมคะแต่ถ้าคุณเป็นลูกทัวร์คุณจะต้องทำให้เหมือนกับไกด์กับ
อ๋อ ค่ะ อืม ค่ะ
staff ทำให้ดู
อ๋อ
นี่คือเป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆเป็นการขู่ไกลๆและมันก็ได้ผลนะคะเขาจะรีบมากนะคะบางคนเขาก็อยากลองถ้าสมมุติว่าเป็นผู้ชายอยากลองนะคะอย่างพี่จะบอกว่าเราขอเป็นเมียงูให้
เป็นการขู่ใช่ไหมคะ <chuckles> อ๋อ อืม
เราจะเป็นคนลูบเองประมาณนี้ <laughs> แล้วรับรองข่าวต่อไปจะไม่มีนะคะมีก็มีน้อยก็อาจจะเป็นการทำโทษเล็กๆน้อยๆอันนี้ก็เป็นเทคนิคในการแต่มันก็ต้องขึ้นอยู่ว่าคุณสามารถที่จะ
อา <chuckles> อืม อืม ค่ะ
control ลูกค้าคุณได้ขนาดไหนถูกไหมคะและลูกค้ากลุ่มนั้นของคุณ
ค่ะ ค่ะ
เกรดไหนระดับไหน
ค่ะ
ถ้าเป็นระดับผู้บริหารเขาเล่นกับเราไหมเราจะต้อง ทุกสิ่งทุกอย่างที่เราจะทำ เราต้องดูว่า ลูกค้าของเราเขานิสัยใจคอเป็นยังไงเราจะต้องอ่านนิสัยใจคอของลูกค้าหรือว่าลูกทัวร์ของเราแต่ละกลุ่มออกให้ได้และต้องตีโจทย์ให้เขาสนุกสนานละลายพฤติกรรมของเขาให้ได้คือให้เขาประทับใจที่สุดในการที่มาเที่ยวกับเราในแต่ละครั้ง
อืม อืม ค่ะ อืม ค่ะ
ค่ะ
แล้วหนูได้ยินมาว่าถ้าเกิด ขึ้นรถแต่ละครั้งต้องเช็คนักท่องเที่ยว
ถูกต้องค่ะ
แล้วพี่ชายเคยลืมเช็คบ้างไหมคะ
ตัวนี้เคยไหมมีค่ะมีแล้วก็ส่วนมากที่มีการลืมนักท่องเที่ยวนะคะก็จะเป็นในลักษณะที่ว่า จำนวนกรุ๊ปแต่ละครั้งที่เราไปใช่ไหมคะ
ค่ะ
ครั้งมันจะมีตั้งแต่1บัส2บัส3บัส4บัสซึ่งเยอะที่สุดที่พี่เคยคุมไปก็คือประมาณ15บัส
อ๋อ
ซึ่งมัน15บัสแล้วก็คุมไปมันค่อนข้างที่จะยากใช่ไหมคะเพราะว่าอย่าลืมว่าบัสหนึ่ง50คนคูณด้วย15จำนวนคนมันหลายร้อยถูกต้องไหมคะแล้วทีนี้
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
หน้าที่ ที่จะนับนักท่องเที่ยวจะเป็น staff ก็คือผู้ช่วยไกด์ในการนับ
อ๋อ ค่ะ
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นถ้าเกิดอะไรขึ้น คนที่รับผิดชอบก็คือตัวไกด์ในแต่ละบัสเราก็จะแจกแจงงานกัน
อืม
แต่ละบัสให้ดูแลบัสของใครของมัน ถูกต้องไหมคะ
ค่ะ
แต่พอเป็นหน่วยงานเดียวกันปุ๊บเนี่ย ในการที่ลูกทัวร์ของเราเขาจะยอมขึ้นรถคันเดียวอะคุณอยู่สมมตินะพี่อยู่บัสหนึ่งแล้วทีนี้ลูกทัวร์ของพี่ก็มีอยู่ 50แต่มีคนนึงเขารู้กันหมดอ่ะเขารู้จักกันหมด
ค่ะ ค่ะ
การที่เขาจะย้ายบัสแต่ละทีเขามีอยู่แล้วแล้วก็บ่อยมาก
อืม
เราจะต้องแจ้งหนึ่งนะคะ แรก ๆ เราต้องแจ้งเขาก่อนว่า ใครจะย้ายไปบัสไหน กรุณาแจ้งไกด์หรือ staff ทีมงานให้ทราบว่าคุณจะไปบัสไหน
ค่ะ ค่ะ
และคุณจะต้องไปแจ้งกับบัสที่คุณจะไปขึ้นด้วยว่าคุณมาจากบัสไหน เด็กเขาจะได้control กัน ก็คือ staff เขาจะวิ่งสมมุติว่าบัสหนึ่งจะไปบัสสามถูกไหมคะลูกทัวร์บัสหนึ่งจะไปอยู่ที่บัสที่สามใช่ไหมคะเราก็ให้เขาจะต้องบัสหนึ่งจะต้องแจ้ง
อ๋อ ค่ะ เบอร์สาม
ลูกทัวร์จะต้องแจ้งกับไกด์บัสหนึ่งก่อน พอไปถึงบัสสามเขาต้องแจ้งกับไกด์ทางบัสสามว่าโอเคนะเขาย้ายมาจากบัสหนึ่ง
ค่ะ อ๋อ
และไกด์หรือ staff บัสหนึ่งจะต้องวิ่งมาบอกกับไกด์ว่า บัสสามจะต้องวิ่งกลับมาบอกบัสหนึ่งว่าโอเค บัสนี้นะมีลูกทัวร์ไปกี่ท่านกี่ท่าน ไปอยู่บัสนี้อย่างเงี้ย
ค่ะ อืม
แต่ ถึงแม้ว่าเราจะเข้มเราคุมขนาดนี้มันก็ยังมีหลุด
อืมมีพลาดบ้าง
นะคะ มีพลาดมีหลุด แล้วเราจะทำยังไง เราแก้ปัญหายังไง ถ้าสมมุติว่ามีหลุดจริง ๆ และ เขาโทรตามเราไปไกลขนาดไหน เราต้องตีกลับมารับเขา
ค่ะ อืม
เราจะต้องตีกลับเสียเวลามารับเขา เพราะเราถือว่าเราต้องโทษทีมงานของเราที่ดูแลไม่ดี
อ๋อ
เราต้องรับผิดชอบทุกชีวิตที่ไปกับเรา
จะไกลแค่ไหนก็ต้องกลับมารับใช่ไหมคะ
เราต้องกลับมารับค่ะ ต้องกลับมารับต้องอธิบายให้กับลูกทัวร์ทุกคนได้ทราบว่า
อ๋อ
ลูกทัวร์ของเราคนหนึ่ง ตกหล่นอยู่ตรงไหนยังไง เพราะอะไร
อืม
เราต้องรู้ด้วยว่าสาเหตุที่เขา
ตกรถ
ตกรถเพราะอะไร ส่วนมากที่เราเจอ ก็เป็นหนุ่มๆ
อ๋อ
ไม่พ้นหนุ่มๆ เมานะคะ
<chuckles>
เมาแล้วเข้าห้องน้ำหลับค่ะ หลับที่ห้องน้ำและเช็ค
อ๋อ
เราก็จะถามข้างๆนะคะข้างๆก็คือเราจะให้ดูนะคะ อย่างแรกพอขึ้นบัสเราต้องแจ้งกับลูกทัวร์เราด้วยว่า
ค่ะ
ให้ดู buddy ของคุณ
ค่ะ
ที่นั่งมันมีสองเบาะใช่ไหมคะ
ค่ะ
เราก็ต้องบอกว่าให้ดูข้างๆนะคะ เพราะว่าการพลาดการหลงบางทีจะต้องเข้าใจว่า ไกด์กับ staff บัสหนึ่งมันมีแค่สองแต่เราต้องดูแลคนถึง40-50คนในบัส
ค่ะ อืม
ดูแลทุกสุขของเขาตลอด
ค่ะ
บางทีมันก็ไม่ทั่วถึง เราก็ต้องขอให้เขาเป็นหูเป็นตาแทนเราด้วย
อืม
บางทีเขาก็บอกครบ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 หรือว่าบางที
<chuckles>
ไกด์ก็มีบางมันดึกเนาะกลางคืน
ค่ะ
ส่วนมากเราเดินทางกลางคืน
อืม
ก็งัวเงียงัวเงียก็เอาก็ครบครบครบเอาไปครบ
อ๋อ <chuckles> ครบก็ออกรถใช่ไหมคะ <chuckles>
ก็บอก ออกรถก็จะแจ้งกัปตันอีกทีหนึ่งใช่ไหมคะกัปตันก็บอกว่าโอเคพี่ไปได้ครบอ่ะ
ค่ะ
รู้ตัวอีกทีไปไกลละบางที 20-30 โลเราก็ต้องตีกลับมารับเขา
อืม
ถ้าไม่งั้นเขาก็จะเสียความรู้สึกในการที่ ความตั้งใจของทุกคนต้องการที่จะไปเที่ยวแต่ไปได้แค่ครึ่งทางถูกต้องไหมคะไม่เป็นไรเราเสียเวลามารับเพื่อที่เขาจะได้สนุกสนานเหมือนเดิม
อืม ค่ะ อืม ค่ะ
สิ่งที่เราได้กลับมาคือความประทับใจที่เราไม่ทิ้งลูกค้าเพราะว่าถ้าสมมุติว่าเราจะบอกว่าโอเค
ค่ะ
คุณไม่รักษาเวลาเองคุณไม่อะไรเองแล้วคุณจะไปต่อก็ได้
อืม
แต่นั่นคือเท่ากับว่า เราไม่ได้ทำหน้าที่ของ ไกด์ที่ดีเราทิ้งลูกค้าซึ่งเป็น
ค่ะ
จรรยาบรรณของไกด์เลยว่าคุณจะต้องดูแลทุกสุขของลูกค้าลูกทัวร์ทุกคน
อืม
ตลอดรอดฝั่งจนกลับมาถึงที่จุดหมายปลายทาง
ค่ะ สุดท้ายนะคะพี่ทรายช่วยแนะนำท่านผู้ชมได้ไหมคะว่าการเป็นมัคคุเทศก์ที่ดีเนี่ยควรเป็นยังไงคะ
อ๋อค่ะได้ค่ะส่วนการที่เราจะเป็นมัคคุเทศก์ที่ดีนะคะหนึ่งนะคะก็คือ ความรับผิดชอบต่อหน้าที่นะคะตัวนี้จะสำคัญที่สุดนะคะการตรงเวลาไม่ใช่ว่า ตัวเราเป็นไกด์หรือว่าเป็นมัคคุเทศก์นะคะให้ลูกทัวร์มารอนัดลูกทัวร์นะคะนัดสมมุติว่าเรานัดลูกทัวร์ว่า7 โมงเช้าตัวเอง7 โมงเช้าเนี่ยยังไม่ตื่นนะคะลูกทัวร์เต็มรถแล้วอย่างนี้ไม่ใช่นะคะ
อืม
การตรงต่อเวลาความ แล้วก็รู้หน้าที่ของตัวเองนะคะการพูดการจาแล้วก็ปฏิภาณไหวพริบในการแก้ปัญหาต่างๆนะคะและสิ่งปัจจัยหรือว่าใจ จะพูดไงใจความสำคัญที่สุดก็คือ
อืม
เราจะต้องทุ่มเทและมีใจที่จะรักงานบริการเพราะว่าการเป็นมัคคุเทศก์เป็นงานที่จะต้องบริการสุดๆนะคะเราจะต้องเอาใจเขามาใส่ใจเราให้ถือว่า ลูกค้านะคะคือพระเจ้าเขาจะทำยังไงเขาจะผิดยังไงเราก็ย้อนกลับมาว่าลูกค้าคือพระเจ้านะคะเราจะต้องให้อภัยและพยายามใจเย็นเพราะว่าอย่าลืมว่าลูกค้าของเรามาจากหลายๆที่ร้อยพ่อพันแม่นะคะเราจะต้องแยกแยะให้ได้แล้วก็
อืม
การแก้ปัญหานะคะเรา แต่ละครั้งที่ไป คนจำนวนหมู่มากใช่ไหมคะสมมติว่า 20-30 คน
ค่ะ
ทุกคนทุกชีวิตจะอยู่ที่กำมือของเรานะคะ
อืม
เราจะเป็นคนตัดสินทุกสิ่งทุกอย่างในทริปนั้นไม่ว่าคนลูกทัวร์ที่ไปกับเราเขาจะเป็นระดับไหนก็ช่างแต่นั่นคือเราเป็นผู้ กุมบังเอาง่ายๆก็คือกุมบังเบียด
ค่ะ
ในทริปนั้นๆนะคะ
ค่ะ
ทุกสิ่งทุกอย่างเราต้องเป็นการตัดสินใจซึ่งถ้าปัญหาไหนที่มันเป็นปัญหาที่หนักหนาสาหัสเราก็จะต้องมาคุยกับนักท่องเที่ยวว่าปัญหามันเป็นอย่างนี้อย่างนี้ทางออกเราก็ต้องมาคุยด้วยกันนะคะเราจะต้อง
ค่ะ
จิตใจละแก่นแท้ก็คือรักบริการนะคะแล้วก็มีจิตใจดีแล้วก็
ค่ะ ค่ะ
ตลกโปกฮานะคะ ตัวนี้คือเป็นสิ่งจำเป็นมากนะคะ
<chuckles> ค่ะ
ทำยังไงที่เราจะให้เขาหัวเราะให้เขาสนุกสนานคือเขามาเที่ยวให้เขารีแลกซ์เต็มที่ให้เขาได้ปลดปล่อยทุกสิ่งทุกอย่างเราต้องทำให้ได้ตีโจทย์ตรงนี้ให้แตก
ค่ะ ค่ะ
อันนี้พี่ขอฝากไว้สำหรับน้องๆที่จะเป็นมัคคุเทศก์ในรุ่นต่อๆไปนะคะขอบคุณค่ะ
ค่ะวันนี้ก็ขอขอบคุณพี่สายด้วยนะคะขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ
และสุดท้ายนี้นะคะ เราต้องขอขอบคุณพี่ทรายและสถานที่ที่เอื้ออำนวยให้เราถ่ายทำด้วยนะคะ ขอขอบคุณค่ะ